สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเซลล์อีทอีกแล้วนะคะ วันนี้เซลล์อีทพามาชมรถรุ่นนี้เลยค่ะ เป็น 4 ประตูนะคะ Highlander 1.9Z นะคะ ตัวนี้ราคารถเนี่ย 889,000 บาทนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่ง นี่เลยค่ะ สั่งเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะคะ แม็กซิ่งแม็กแต่งได้ ตามใจลูกค้าเลยนะคะ โอ้ตัวนี้ดุมากนะคะ น็อตล้อกับฝาครอบดุมนะ สีดำโอ้สวยสุดค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้าชอบฟิล์มเขียวนะคะ เขียวใสแบบนี้ ทางเราก็จัดการให้หมดนะคะ นี่สวยมากสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้เซลล์อีจัดโปรนะคะ ดาว 49,900 บาท พร้อม จัดทรงซิ่งแต่งแบบนี้เลยนะคะ ยังไงติดต่อเซลล์อีททักข้อความได้นะคะ สวัสดีค่ะ